แล้วก็เวลาหั่นเนี่ยหั่นแนวนอน อย่างนี้นะครับ พยายามกดไว้อย่างนี้
อืม
แล้วนอนมีดเข้าหาตัว มันจะได้ใบไปด้วยนะครับแล้วเส้นมันจะบางและกรอบ
ช่องจิตในสารพี
ถ้าเกิดเราไปหั่น
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาดูเฮียป๋องเขาหั่นอะไรฮะเนี่ย
เนี่ยหั่นแล้วให้มันได้ยาวๆอย่างนี้นะครับ
ให้ได้ยาวๆบางๆ
เนี่ยเวลาเราเกี๊ยมฉ่ายมาแล้วนะครับโทษนะครับ ต้องมาตัดนี่ออก แล้วก็เวลาหั่นเนี่ยหั่นแนวนอน อย่างนี้นะครับ พยายามกดไว้อย่างนี้
อืม
แล้วนอนมีดเข้าหาตัว มันจะได้ใบไปด้วยนะครับแล้วเส้นมันจะบางและกรอบ ถ้าเกิดเราไปหั่น ฝางเนี่ยนะครับมันจะเป็นไม่กรอบ
อืม
นี่ครับ เส้นออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
เส้นบางๆโอ้โหสวยงามฮะ
แต่นี้เราเสียดายถ้าเกิดไม่เสียดายถ้าเกิดหั่นไปร้านค้าจริงอ่ะก็ตัดนี่ออกให้เหลือแค่นี้ แล้วก็จะหั่นเนี่ยอย่างนี้มันจะหนาแต่ถ้าเกิดเอาส้นมือกดเนี่ย มันจะบาง
โอ้โหนี่คือเทคนิคของการหั่น
ครับ
เรียกว่าอะไรเกี๊
เกี๊ยมฉ่าย
ยมฉ่าย
ผักกาดดองอ่ะมันผักกาดดองมันมีสองอย่างก็คืออย่างหนึ่งก็คือดองเค็ม
โอเค
ดองเค็มไอ้ที่เรากินเปรี้ยวๆนั่นแหละที่เราไปต้มผักกาดต้มซี่โครงหมูอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้นี่ก็เหมือนที่ผักกาดในกระป๋องอ่ะ
อืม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 
เหมือนกันมีสองอย่าง
นี่เทคนิคการ หั่น
ครับ
แล้วทำให้กินแล้วรู้สึกว่ามันกรอบมันไม่เหนียวใช่ไหม
เดี๋ยวเวลาตอนกินเดี๋ยวมาดูกันตอนทีตอนกิน
อ่ะเนี่ยมาดูอีกเทคนิคหนึ่งของการหั่น
โอเคครับ
อันนี้เป็นกระเพาะหมู
เกี๊ยมฉ่าย
อืม
ต้องนอนมีดเข้าหานะครับกดเข้าไป มันจะออกมาเป็นเส้นอย่างเงี้ยครับ
อืมเส้นบางๆโอ้โหสวยงามฮะเนี่ย
อย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนเกี๊ยมฉ่ายเมื่อกี้เลย
โอเคฮะบางๆเหมือนกันนะ เนี่ย นี่แหละ
หั่นมีดเข้าหาตัว
เทคนิค
กดด้วยส้นมีดแต่ถ้าเกิดกลัวบาดมันจะบาด
อืม
พวกนี้มันลื่น
อืมนี่ฮะ